โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้มาตรวจสอบนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ
ถ้าเรา
เราเข้าไปดูที่แผ่นก่อนนะครับ ตอนนี้แผ่นทั้งหมดนะครับ
ใส่แผ่นนี้แล้ว
อินเวอร์เตอร์ 10K นะครับ 10 กิโลวัตต์ ตรงนี้ peak อยู่ที่ 20,000 Max PV Input Power 13,000 แรงดัน สูงสุด นะ โอเคครับ ได้อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเช็คแรงดันนะครับ ดูแรงดัน เริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ อยู่ที่ 51.54 นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จ สมมติปิดไม่มีการจ่ายไฟนะครับ นะครับ ส่วนของ output นะครับวันนี้
น่าจะไหลครับแต่ละเฟสเท่ากัน
เฟสหนึ่ง อยู่ที่ 493 นะครับ เฟส 2 อยู่ที่ 6,000 กว่าวัตต์นะครับ แล้วก็เฟส 3 อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ หลักๆคือ อยู่ที่เฟส 2 ครับ โหลดทั้งหมดจะอยู่ที่เฟส 2 เป็นหลัก โอเคครับ ณ ปัจจุบันก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ นี้เป็นอุปกรณ์นะครับ ฟิวส์ นี่ก่อนทำนะครับ ฟิวส์นะครับ ส่วนตัว AC ไม่ได้ใส่หางปลานะครับ APS นะครับ ปกติดีนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างปกติ ตรงนี้ไม่ได้ใส่กันบาดนะครับ เดี๋ยวอาจจะ อันนี้คือสภาพก่อนทำนะครับ ก็สาย ตรงนี้ชำรุดอยู่แล้วนะครับ ครับแบตเตอรี่ครับ อุ้ยขอโทษครับ แบตเตอรี่มีทั้งหมด4ลูกนะครับ แบตเตอรี่มี4ลูกนะครับ ขนานกัน4ลูก เดี๋ยวดูแรงดัน Status chart นะครับ พารามิเตอร์ System Analog Info แพ็คนี้นะครับ ตอนนี้ in เข้าอยู่ประมาณ 1 ชาร์จอยู่ประมาณ 1.8 แอมป์ โอเคครับ แรงดันอยู่ที่ 50.91 ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวสุ่มเช็คเอานะฮะ อันนี้ 51.08 นะครับ ตัวนี้ 51.07 โอเคครับ แรงดันใกล้เคียงกันหมดเลย นี่ครับ 51.04 โอเคครับ แรงดันใกล้เคียงกันหมดนะครับ balance ดีมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ภาพรวมนะครับ